Welcome to Mobile Legends!
はっ、赤影の力を思い知らせてあげる。制圧する。やっ、
แต่พี่อ่านแชทนะ
First blood.
制圧する。
ไม่ง่ายนะเกมนี้อย่าลืม
赤影の力よ、制圧する。その執念を砕く。
เพิ่งเห็นว่าแม่งเลือกออฟซิเดี ยมา
An enemy has been slain. An ally has slain the turtle.
ขึ้นมาปะวะ
An ally has been slain.
เฮ้ยไอ้เชี่ยตกใจหมด
もう勝つことばかりにこだわらない。
เฮ้ย เฮ้ย เข้าไปไหม
酒、赤き花。
โอ้ เข้าไปไหมเพื่อนเอ้ย
Initiate retreat.
มึงยังจะเข้าไปอีก
制圧する。
Initiate retreat.
ไอ้เหี้ยทีเดียวเออ
Slain an enemy.
咲き誇った。
ได้ไงวะ
制圧する。
เอาเอาเอาตายเอา
はっ、私に加護を。せまんじゅしゃげ。魅力
An enemy has been slain.
โอ้ยเพื่อนแม่งบวกกันยับเลยว่ะ
危険ね。
An enemy has been slain. Ally has been slain.
ผมโคตรเค้นมันมันหยิบตัวอย่างคอกมาป่า <laughs> จี จี แองเจล่า แองเจล่าทำอะไรเหรอ
An ally has slain the turtle.
制圧する。
Our turret has been destroyed.
หน้าเปลี่ยนเล ยเออ
制圧する。
ไอ้เหี้ยใครไปวะ
Killing spree!
私に。
加護を酒。
โอ้ยเป็นไงอะเจอฮานาบิล่อเป็นไงอะ
あの川を渡りなさい。
เจอฮานาบิล่อเป็นไงอะเป็นไงเป็นไงเป็นไงฮานาบิอะโหดเปล่า
咲き誇った後は眠りな
私に覚制圧する。
Your team destroyed
ไอ้เฮียป้อมไม่แตก
赤影の力を思い知らせてあげる。
การป้อมจริงเหรอกูถามจริง
You destroyed a turret.
私に加護をせまんじゅしゃげ。
โอ้ยโดนโดนโอ้ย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 โดนนะโอ้ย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 โดนฮานาบิเฮ้ยเฮ้ยขอโทษขอโทษกูตีสวนเลยมาดิมาดิก็มาดิก็มาดิ <laughs> ออฟซิเดียยังวิ่งอ่ะ
Killing spree!
ออฟซิเดียยังวิ่งอ่ะดูดิเอาไงอ่ะ
赤影の力よ。や
เฮ้ยเฮ้ยเอาเลย
私に加護を。
Ult is not ready.
や制圧する。
เฮ้ยไม่เอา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 
赤き花。
ไอ้เฮียไม่เอาไม่เอาทามัดเฮ้ยลุมลุมลุมหมอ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 
こんなに早く枯れるなんて。
มาดิ เฮ้ยมาเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวออกมามามาดิโอ้หิวไม่ทันกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะทุกคนสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
悪夢には負けない。
孤独は完全な忍びを育てる。
私に加護をせまんじゅしゃげ。
ไอ้ยกูตีตัวอะไรวะนะโอ้ยช่วยด้ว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 ยโอ้ยอันนี้ไม่ไหวอันนี้ไม่ไหว
今夜はさあ
酒赤き花。
เอาดิกูไม่ให้มึงเอาอ่ะโอ้ยชิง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 โอ้ยโอ้ยวิ่ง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 
Double kill. Request backup. Our turret is under attack. And destroyed.
เฮ้ย
その執念を砕く。
อ้าวอ้าวอ้าวโดนกูสวนโดนกูสวนโอ้ยเป็นไงอะสวนฟินิเวียเป็นไงอย่างตึงกันป้อมหมอ
Not ready.
เฮ้ย
Ult is not ready.
มึงอะไรของมึงเนี่ย
制圧する。私に加護を。
敵のことは必ず覚える。
อ้าวอ้าวอันติแล้วเอาเอา
学べること。
กูไปแล้ว
私に加護を。
โอ้ย เฮ้ย ใครตายอ่ะ
Ally has your team destroyed a turret.
โอ้เลย
悪夢には
บวกอะ
やっはっ
An ally has been slain.
เฮ้ยออฟซิเดียมา
Initiate retreat.
เอาหลอดเอาหลอด
もう
Initiate retreat.
勝つことばかりにこだわ
まんじゅ下げやっ
เว้ยอันตีไปแล้วอะ
制圧する。やっ私に加護を。
Your team destroyed a turret.
เฮ้ย เฮ้ยควีนิเวียเป็นไรวะ
An ally has slain Lord.
謙虚になることを学ぶべきね。赤首の何を。
Mega kill.
เฮ้ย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 
酒赤き花。
An enemy has been slain. Unstoppable.
มึงมาดิมึงมาดิ
Double kill.
มึงมาดิ
An ally has been slain.
มึงก็มาดิมึงไม่ชอบกันนักใช่เปล่าฮานาบิอ่ะ กูจะเล่นให้เกียรติไปเลย
You destroyed a turret. Launch attack.
กูรู้แล้วมึงใจเย็น
敵のことは必ず覚える。
ระวังมันโดดใส่
制圧する。まんじゅ下げ。
อุ้ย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 
Godlike. Launch attack. Double kill.
เป็นไงเป็นไง โอ้ฮานาบิมันอยู่ที่คนเล่น อย่าเพิ่งไปหมิ่นประมาท เออ
Victory!
ใครๆก็ไม่ชอบนะฮานาบิมิยะอะไรอย่างเงี้ย เอ็ม วี พี สบาย